ก้านสมองไม่ทำงานก็คือวิญญาณออกจากร่าง
ขอเสียใจกับครอบครัวอั๋น มนัส ตั้งสุข ผู้ประกาศข่าว จากไปพร้อมกับความดีที่สอนคนไทยไว้สองอย่าง 1. ความดันสูงฆ่าคุณได้ตลอดเวลาแม้ว่าคุณยังไม่แก่ 2. เส้นเลือดแตกที่ก้านสมอง ก้านสมองช้ำแล้วหยุดทำงานก็ไปสบาย ไม่ได้ทุกข์ทรมานก่อนตายเพราะก้านสมองควบคุมการหลับและการตื่น
ผมทำคลิปเพื่อเตือนคนไทยไม่ให้จากไปด้วยโรคนี้
เพราะถ้ารอด 70% ใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนเดิม สโตรกถ้าเป็นที่ก้านสมองจะไปได้ไวมาก โรคนี้ทำคนไทยพิการเป็นอันดับหนึ่ง ตายเป็นอันดับสองรองจากมะเร็ง ที่เศร้าใจเพราะมันป้องกันง่ายมาก ขึ้นกับคุณว่าฟังจบแล้วทำตามผมไหม
1. คุมปัจจัยเสี่ยงความดันเบาหวานไขมัน อ้วน เครียด เหล้า บุหรี่
คุมมันให้ดีเส้นเลือดคุณจะไม่แตกไม่ตันไม่มีวันที่จะเป็นโรคนี้ ขอแค่คุณให้ความสำคัญ
2. ออกกำลังกายจะทำให้หลอดเลือดของคุณยืดหยุ่นดีไม่แตกไม่ตันง่าย ขอยกความดีและอุทิศบุญกุศลให้กับอั๋น ทำให้คนไทยหันมาดูแลสุขภาพ ไม่ให้คนไทยจากไปก่อนวัยอันควร ชีวิตมีเกมพลิกได้ตลอดเวลา
อั๋นไปสบายและจากไปในวันพระ โบราณบอกว่าเทวดามารับกลับสวรรค์ ผมก็ว่ามันจริงนะ เป็นที่ก้านสมอง ไม่เจ็บปวดร้อนหนาวไม่ทรมานเลย ผมทำคลิปเตือนคุณทุกวัน คนที่เป็นก็คือคนที่ไม่ให้ความสำคัญในการหาทางป้องกันไม่ให้เป็นโรคนี้ครับ ทำตามที่ผมบอกก็ไม่เป็นแล้วครับ 1. คุมปัจจัยเสี่ยง 2. ออกกำลังกาย ทำแค่นี้คนที่เป็นคือคนที่ไม่สนใจทำ คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวขอให้เอาอั๋นเป็นตัวอย่าง เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าอายุยังน้อยแข็งแรง คนที่ตระหนักคิดไว้ก่อนจะไม่เป็น คนที่เป็นส่วนใหญ่ไม่เคยคิดมีวันนี้ คิดสมัยครับ บอกให้ออกกำลังกายก็พรุ่งนี้ก่อน บอกให้เลิกบุหรี่ก็พรุ่งนี้ก่อน บอกให้ลดน้ำหนักก็พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้อาจจะสายไปถ้าคุณเริ่มสิ่งใหม่ คุณต้องเริ่มวันนี้
บางคนอาจไม่มีวันพรุ่งนี้
เพื่อพร้อมทุกเกมพลิก